วันนี้ เขาเรียกว่าวันมาฆบูชา วันมาฆบูชาคือวันประชุมของพระภิกษุสงฆ์เมื่อครั้งพุทธกาล เป็นการประชุมที่ ครั้งหนึ่งที่ยิ่งใหญ่ สมัยพระพุทธกาล การประชุมครั้งนั้นเรียกว่าจตุรงคสันนิบาต คือการประชุมที่พร้อมด้วยองค์สี่ประการ องค์สี่ประการนั้นได้แก่ด้วยกันหนึ่ง วันนั้นเป็นวันเพ็ญเดือนสาม สอง พระภิกษุสงฆ์ที่มาประชุมกัน มีจำนวนถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป โดยไม่ได้นัดหมาย สาม พระภิกษุ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปที่มานั้น ล้วนแต่เป็นเอหิภิกขุ สี่ พระภิกษุทั้งหมดที่มานั้นล้วนแต่เป็นพระอรหันต์ มีความอัศจรรย์สี่อย่างนี้ เขาจึงเรียกว่าการประชุมที่พร้อมด้วยองค์สี่ประการ วันเพ็ญเดือนสามก็ยังไม่สำคัญเท่าไหร่ แต่มันมาอัศจรรย์หรือสำคัญตรงที่พระ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปไม่ได้นัดหมายกันเอง มาประชุมที่เดียวกัน มาเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า โดยไม่ได้นัดหมายกันเลย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปนี่วัดเรานี่รับไม่ไหวนะโยมนะ เป็นวัดสำโรงนี่รับไม่ไหว มาก นี่เป็นเหตุอัศจรรย์ อย่างที่สามก็คือพระภิกษุเหล่านั้นล้วนแต่เป็นเอหิภิกขุ คำว่าเอหิภิกขุก็คือ พระที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงบวชให้ ส่วนอย่างที่สี่ก็คือเป็นพระอรหันต์ทั้งสิ้นโยม เฉพาะพระอรหันต์นี่มีสี่ระดับอีก แบ่งเป็นอีกสี่ระดับ ระดับที่หนึ่งก็เรียกว่าสุขวิปัสสโก ระดับที่สองเรียกว่าเตวิชโช ระดับที่สามเรียกว่าชละพิญโย ระดับที่สี่เรียกว่าปฏิสัมพิทัปปโต ที่มีสี่ระดับก็เพราะว่าความสามารถไม่เหมือนกัน จบหลักสูตรเดียวกันแต่มีความสามารถพิเศษต่างกัน สุขวิปัสสโก สำเร็จอรหันต์แล้ว ตัดกิเลสได้หมด โลภโกรธหลงตัดได้หมด แต่ไม่มีความรู้พิเศษอะไรเลย ระดับที่สองนี่เรียกว่าเตวิชโช นอกจากดับกิเลสได้แล้วมีความรู้พิเศษอีกสามอย่าง ส่วนชละพิญโย มีความรู้พิเศษขึ้นมาอีกหกอย่างเดียว ส่วนระดับที่สี่นี่สูงสุดเลยโยม มีรู้มีความรู้เตวิชโชด้วยชลพิญโยด้วยมีความรู้ทั้งหมดหกอย่างแล้วและก็ยังมีความรู้พิเศษอีกสี่อย่างเขาเรียกว่าปฏิสัมภิทัปปโต แตกฉานในอรรถแตกฉานในธรรม ธรรมะรู้หมด แตกฉานหมด มีปฏิวาทานไหวพริบ สี่ รู้ภาษาสัตว์อยู่ นี่ขั้นสูงสุดในรู้ภาษาสัตว์ เขาเรียกว่าปฏิสัมภิทัปปโต พระอรหันต์ที่มาประชุมในครั้งนั้นก็อยู่ในขั้นปฏิสัมภิทัปปโต คือมีความรู้สูงสุดในทางพุทธศาสนาทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป เมื่อมาประชุมเช่นนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงเห็นว่าโอ้ มีระดับหัวกะทิ พระระดับหัวกะทิของพุทธศาสนา ท่านก็เลยแสดง โอวาทปาติโมกข์ คือคำสอนในพุทธศาสนาอย่างย่อๆย่นย่อที่สุด เพื่อให้พระภิกษุเหล่านั้นได้จดจำไปแล้วก็นำมาเผยแพร่ ให้พระพุทธศาสนายั่งยืนสถาพรมาอยู่ทุกวันนี้เอง คำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้ามีถึง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ แต่ย่นย่อลงมาเหลือนิดเดียวโยม ให้แก่พระภิกษุหัวกะทิเหล่านั้นเพราะเป็นผู้มีปัญญามากอยู่แล้ว เพียงบรรยายไปย่อๆเขาจะสามารถรู้ทั่วถึงธรรมในคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมด ความยาวก็ว่าสองบาทกับอีกกึ่ง คำสั่งสอนในพระพุทธศาสนาที่พระผู้มีพระภาคเจ้าย่นย่อแล้วเหลือสองบาทกับอีกกึ่ง พระภิกษุรุ่นหลังหรืออนุชนรุ่นหลัง ก็แบ่งคำสั่งสอนที่พระผู้มีพระภาคเจ้าย่นย่อมาแล้ว หนึ่งเรียกว่าอุดมคติสามอย่าง หลักการสี่อย่าง วิธีการหกอย่างย่นย่อมาแค่นี้เดียว หลักใหญ่ใจความในพุทธศาสนา อุดมการณ์สามอย่างก็คือหนึ่งสัพพปาปัสสะกรณัง กุศลสูปสัมปทา สจิตตปริโยทัปนัง แปลแล้วก็คือหนึ่งงดเว้นจากการทำบาปทั้งปวง สอง ยังกุศลให้ถึงพร้อม ความหมายก็คืองดบาปงดชั่วทำแต่ความดี สาม ทำจิตใจให้ผ่องแผ้ว นี่ที่ท่านจัดเป็นอุดมการณ์สามอย่างนี้ ส่วนเป็นหลักการสี่อย่างก็ได้แก่ ขันติปรมังตโปติติขา นิพพานังปรมังวัฏันติพุทธา นะหิปัปปชิโตปรูปลคาตี สมโนโหติปลังวิเหตยันติสี่อย่าง ขันติปรมังตโปติขาก็หมายถึงขันติ เป็นเดชเป็นตบะเป็นเดชะอย่างยิ่ง ในการที่เราจะประพฤติปฏิบัติธรรม ต้องมีขันติ รองรับ เป็นเครื่องหนุน ถ้าไม่มีขันติไปไม่ถึงไหน นิพพานังเป็นธรรมอันสูงสุดในพุทธศาสนา นาหิ นาหิปัปปชิโตอรูปคาตีก็หมายถึงว่า ขึ้นชื่อว่าสมณะขึ้นชื่อว่า ขึ้นชื่อว่าบรรพชิต ไม่ควรเบียดเบียนกัน ข้อที่สี่สมโน ขึ้นชื่อว่าสมณะไม่ควรเบียดเบียนไม่ควรทำผู้อื่นให้ลำบาก นี่หลักการสี่อย่าง ต่อไปก็เหลือวิธีการหกอย่าง อนุปวาโท ไม่กล่าวร้ายกัน อนุปคาโต ไม่ทำร้ายกัน ปฏิโมกเขจะสังวโร สำรวมระวังในพระปาติโมกข์ มัตตัญญุตาจะภัตตสมิง เขารู้จักประมาณในการบริโภค ปันตัญจะสยนาสนัง อยู่ในสถานที่สงบ อธิจิตเตจะ อาโยโค มันประกอบความเพียร ทั้งหมดที่กล่าวมาคืออุดมการณ์สาม หลักการสี่วิธีการหก มีแค่นี้แหละโยมความหมายในทางพุทธศาสนา ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าแสดงกับ พระ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป แค่นี้แหละโยมมีความหมายครอบคลุมหมด ในพุทธศาสนา พระภิกษุเหล่านั้นก็นำมาเผยแพร่ ทำให้พระพุทธศาสนายั่งยืน นาวยาวนานมาจนถึงยุคพวกเราทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อวันนี้มาบรรจบครบรอบถึงวาระนั้น เราผู้เป็นชาวพุทธ ก็มาน้อมระลึกนึกถึงคุณของพุทธศาสนา ก็จึงมาร่วมกัน ประพฤติปฏิบัติคุณงามความดีและบูชาพระผู้มีพระภาคเจ้า ตามแบบอย่างโบราณที่เคยประพฤติปฏิบัติมาก็เรียกทักษิณาวัตร ก็ขออนุโมทนากับญาติโยมทั้งหลาย ที่วันนี้ก็มากันพร้อมหน้าเพื่อจะบูชาพระพุทธศาสนาของเรา ขอความสุขความเจริญแก่ญาติโยมทั้งหลาย ที่ได้มาทำบุญในวันนี้ต่อไปก็จะได้รับพรโยมและก็ไปจุดธูป